มาสงครามามสงคราพี่น้องเขาเขาทำมือดังเสียงมือในเป็นวันพฤหัสวันพัดนะวันที่เ้าเชา,ชาเอ็ดอ่าเเอ็ดอืมผมไม่เคยรู้เลยว่าวันที่เท่าไหร่วันกาดก็ขามตองวันจองก็ขามหูข้าก็กลุมนาเหตดการตุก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 ,ตกอยู่วันกูวันประกาศคำมากกว่าหับลูกเหกลางใหนมากกว่าลายโคบันลูกเฮใไนอยู่กูวันอาา่ค่ะ การกาโนกนะเนาะเพราะว่าวันอังคารเขาจะเป็นรองร้ายวันพฤหัสจะเป็นรองกาโนกเพราะว่าเยาวันไหนวันบวงหนามาไหนขาดใส่ปีกนะใส่ปีกเหตุการณ์นี้พี่น้องเขาเขาเขาออกเชิงหือเลค่ะเนาะก็คือกา เใจค้ำเหมือนไอ้เชอกุนยิ้นเฮล่านี่ปัดปืนก็ใส่กลุนยิ้นเฮล่าเนี่ยข้าใครลันเนี่ยว่าพวกข้าใส่กุญต้มาปืนหันตีนข้าอ่าเหตุผลลองตั้งมันก็พวกข้าใส่กลุนยินในปืนก็ได้เลยหันอขาขากว่าทั้งหล่ะอ่าเนาะเพราะว่าข้าใส่กุใต้มาในข่อมหัวคังงอเขากะหืในว่ะอืมมีกุนมีกุตรงตักมาว่า สดสะอาดน้ำจิ้มรสชาติเยี่ยมบริการเป็นการเองเชิญที่ดําเดี่ยมมุกท่านะครับสํารองที่นั่งโทร089 838 1284และ084 808 5953เพราะว่าการตุ้งหนึ่งการยุกซ่อนตินข้างนะฮะเนาะอันนี้ซ่อนตินข้างหนะ่ซ่อนตินข้างนะซ่อนตินข้างหน พอความไทยทางไทยเขาในนัตส <S 々> ินเขาจะว่าเก้าชิดเก้าชิดเก้าชิดเนี่ยเก้าชิดเนี่ยขั้นชิ่นตังทางของคามยางหอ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 มไหนคะเนาะยางหอมไหนยางหอมยางหอมไหนกําในชํั้มมีที่อันนึงว่ายางติ่นตั้มฮะเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสงสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจดสิบปดสบเก้เศ้านะตีนขาอุ่จะยุกแค่ไหนฮะนะตีนขายุกแล้วก็วางลงเห็นไหคนะเนาะด้วยแทงล้มค่ะตีน่ะยุกแล้วก็วางฮนะเนาะเอาเข,าข่าขากว่าร้งางหนาฮะนะเนี่ยวางลงฮะนะอุ่มใจแไหนอ่มา,กกม,ากก 2, 3, 4, มังก้ไงมังก้ยี่สามสี่เนี่ยอุ่ใจค่ะอ่าคำเอเลยเฮ็ดเช่นั้น ค่ะยุกแล้วก็ว1 2 3 4 2> น้ำดื่มคุณภาพต้องน้ำดื่มกาพอเพียงนะคะสั่งน้ำโท091 696 5191 ร้านอุดมต่อไอ้เสียโดยหอจก,กอชุมพุสีคอนดักชั่นรับทำงานเหล็กงานสแตนเลสทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นในสถานที่และนอกสถานที่โดยช่างผู้สำนัญงานติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์088255 806ปดสอง้าดนีห้าหกตีนคาน้ปอดติ่มกว่าตั้งหลังหีและะ้วคุยใครยุคแค่ไหนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปกว้างขางกันหนึ่งสองสามสี่น 1, 2, 3, นะข้ามเฮ็ดไหน่ะนะ่ะอันเจื่อนเฮ็ดไหนมาตั้งหมดตั้งเสียงนั้นพิษพิษเนาะว่าค่ะกันในห้ามสวานตินคางยางตินตั้มไหนในห้ามเหยียบย่อยนะค่ะเนาะมีทางเมียวค์หหนึ่งสอง 1, 2, 3 4 5 6 7 8 9้าหเจด8ดเนะนะหนึ่งสองสห้าหเจดดเกสอาค่ะหนึ่งสองส10ส่้าหเจกบองไหมอันนี้ว่าเหยีบย่อยฮนาะ เย็บย่อยช่อนตินคางยางตินตําแทบอ่าแทบซ้ำเนแทบอ่าแทบอ่าแทปเนอ่า ทบนะกําไลเทบย่อยอันวางห้ามอันนั้นเมื่อไดเทบปันปังกําไลเดีทบปันปังเดีทบปันปังปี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 ีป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  เน่อม <ciğim. S 2> <N> ือนี B ่ก็ปีปีปีเนี่บปีปีป <N> ีป้อนนังไหลปีปีปีเห็นไหนกว่าอ่าในในเยแถบย่อยน่ห้องไห้ปีหนึ่งสองสองหนึ่งสองสาหนึ่งสองสี่เนี่ยคาเดทเฮ็ดนี้แถบปั่นปางพร้อมกับมือนะหน่ เนี่ยปีป kind of ีป <tes> ีเนี่ยเดี๋ยวเห็นเนี่ยเต็มวงฮะนนะเนี่ยนะอ่าแทงเมิ่งหนึ่งมือของขะเนี่ยเอาหน้าเข้าปังปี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 เนี่ยอืม กำเน้ยมเอานาออกปางนี่เอานาออกด้างเนอะมืออ่าเนาะกำเนิดแถบย่อยนะคะเนาะนีะนะ่พ่อพี่น้องเขาเขาขึ้นหันอนันก็วันวันวันพัดนาไนดะ้ขาดีเห็ดวงว้่นี้ แล้วก็ขาก็ดีวางจุดของมันไว้กำในียร์บดแถบย่อยนี่นะปีปีปีนี่นะปีปีปีเนี่ยแถบย่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแถบย,อยอ่อยเออเนี่เป็นแถบ,บย่อย การเข้าปางบวมนั้นก็การเข้าปางอันวะนั้นหนึ่งสองปิงปินปิงปิงปินปิงปุ๊บปิง,ปง,ปงเฮ่นี่นี่การเข้าปางอ่าอันในการเข้ามือเขาเตะเตะกะฮะเนาะต้องไว้กําเนี่ยคําลองแถบเยี่ยววะฮะกําเนี่ตีขาว่าซ่อนตินค้างนั้นหนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะหนึ่งสองเนี่ยนี่สูเจ้าตุวยอยากได้ยนดีิงค่ะนะหนะึนะ่งสองสามสีนะ่หนะ้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหนึ่งสองลายนะหนะึ่ง ชวนตีนค่ะนะสองปลายตีนค่ะนะสามชวนตีนเอเค่ะชวนตีนปลายตีนร้านปลายข้าวบ้านผาบ่องบรรยากาศดีอาหารอร่อยการันตีความอร่อยโดยกำนันตำบลผาบ่องใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยนะจ๊ะร้านปลายข้าวโทร0951413222 ร้านนาแต่ชุดชนเผ่ารับปัดเย็บชุดชนเผ่าเลาหูแดงราคากันเองสั่งได้ทุกขนาดทุกไซส์โทร095-593-9584กำอําไรตุต้ยซ่อนตินคางฮะเนี่ยอยูอ่เหมือนกันกําไรอ่าปวะปวะเห้เฮ็ดหมอกนอนคือก็อ บอกนั่นคือ1่าหนึงหกหนอลายนะย่าง้อมยาง้อมหันเนาะเชิดเหมือนกันส้นตินข้างหนึ่งสองสามสี่ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหนึงลายหนึ่งสองสามสีหกเจ็ดแปก้าไ มางโก้เขาถามว่าอ๋ยอเหยียบย่อยเหยียบย่อยในเหตุถือไหนกนําไรหนึ่งสองเนี่ยหยียบย่อยในเหตุไหนกันไรด้วยขนาดด้วยตีนขนาดอันนี้เป็นแม่บอกนอนเคอมือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะเหยียบย่อยก็ไรช่อนตีนคางก็ไร ขณนะมือเขากว่าด้านข้างหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยในหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสองไหนก็เฮ็ดไลกำเนิดจำแทงมิ้วหนึ่งเพราะอันนี้มือเข่าสอนมังบอกเ,เขาก็เห็ดไหน ปลายจีนมึงหนึ่งสอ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 งหนึ่งหนึ่งสองไล่อ่านด้ชนจีนปตาีนแหน่อันนั้นก็หนึ่งหนึ่งที่ไหนก็ไล่อันนั้นก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งที่ไหนก็ไล่เอาไปลายจีนมิ้วเหลวก็ไล่เอาไปลายจีนชนจีนก็ไล่ช่ำเอาชนจีนหลายๆก็ไล่ค่ะเนาะวะค่ะ เข้าใจเนาะในรูปแบบตั้งหวนั้นสอนมาเยอะค่ะเนาะสอนมาเยอะกําไดแผนผังมันไหนพะว่านในวันพัฒนาเนี่ขาดีมัดเตรียมเตรียมเยาเหี้ก็ดีขึ้นให้พี่น้องเขาเขาเลยด้วยว่าแผนพังการการโนกมันยึยถือกําไดลายกึศมันอ๋อลายใแห้อันหนึ่ง กำเนกำพองว่หน่องสามสี่ห้าหนึ่งหนึ่งสองส่หาสองหนึ่งสองสามสี่ห้เลยว่ตั้งนาหลายๆก็เลยว่ยกว่าตั้งคังก็เลยว่กว่าตั้งคังสองคังก็เลยว่กว่าตั้งนาหลายๆก็เลาย ร้านอีสานแซบแอดบ้านไร่ไผ่หวานพร้อมเสิร์ฟเมนูอาหารอีสานร,รแสแซบมีร้านชาบูหมูกระทะแบบบุฟเฟ่ตโทรจองโต๊ะหรือสั่งอาหารได้ที่093-262-8822หรือที่081-111-7831เดร็อกรีสอร์ทอำเภอปางมะพ้าเดินทางจากปายเพียง45กิโลเมตรจองห้องพักโทร081 9920233หรือ053617134อันไหนก็ผิดกําเนี่นอนหงายเออนอนหงายอันนั้นเลยมือเหลียวเนี่ยนอนแบบไรเองเจ็บนะเจ็บแอวมันเลยนอนแบบไรแล้วก็ะทียอันหนึ่งกางจิงมันหัดแหงก็นอนแบบอันนั้นหงายต้องนั้นอำเภอปึงเหยื่ของการโง ไม่ใช่หลักการที่ที่สำคัญที่สุดในการลาโนกกิงกลาที่วนอนงายนั้นนอนฟัอนอนกกิงกลาต้องนอนงายด้วยอันนั้นมันอยู่ที่บุคลิกของคนแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันใครอ่อนช้อยใครตัวอ่อนใครยังนอนงายได้ก็ได้แต่ว่าครูสั่งคาในลักษณะวันนี้ไม่ได้อยากให้ท่านมองไปการกระโดด เท้า okay, ของผมว okay, ่าโอเคการก้าวไปแต่ที่นี่ถ้าจบทําไมครูสั่งคัมหมังขั้งปิดปิงปิงปิงปงปุ๊บอ่าใช่ไหมเนี่ยหางคขั้งปิดปงปิงปิงปิงปุ๊บเนี่ยนะหมงคขั้งปิดปิงปิงปิงปงปุ๊บมันแล้วแต่ปิดปิงปิดปิงปิงปิงปุ๊บนี่ก็ได้ปิดปิงปิดปิงปิงปิงปุ๊บก็ได้นะครับ ปิงปิดปิงปิงปิงป,ป,ปุ๊บอ่ะก็ได้มันดนบางคบว่าคุณ้องจบจังหือแต่ทุกครั้งเมื่อคุณคุณจบไปท่านี้ก็ดีคุณจบไปท่านี้ก็ดีหรือคุณจบไปท่านี้ก็ดีอ่าท่านี้ก็ดีท่านี้ก็ดีเมื่อคุณว่างแล้วคุณไม่ควรที่จะลืมในการเข้าลบ ผู้ชมหรือผู้ใหญ่หรือผู้ชมทุกคนไม่ว่าสถานที่ใดๆคุณคงต้องนับถือ,อไหวก่อนไปก็ลามาก็ไหวความไทยเนาะเนาะตีมือก็ให้หมอกอ่ตีมากก็ให้หมอกตีออกก็ให้ลัดเนาะเข้าก็บอกออกก็ลาดจังไหนเน่ หมือนเรื่องหนังแต่การลกก็ัเหมือนกันนะออกคานี่ยะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่เพราะนั้นก็นี่ได้เปลี่ยนการเขาแทงเมียวหนึ่งอถ้าเข่าของสูยังรีอยู่นี่ฮะปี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 นี่ หลุดจอไปละจอของอีกเครื่องหนึ่งหลุดไหมเนี่ย่อ่ะคะุณดาวน์นวณได้เด็ดเดี่ยดกันไหนก่อนค่ะเจ้าเวลามาประมาณสิบกว่านาทีก็เหอะประมาณสิบห้าได้ไหมโอ่ะ,ะประมาณสิบสิบกว่านาทีค่ะเนาะพอจังนั้นเนี่ยเฮาขาด,ดิคืดไปกันไหนก่อนค่ะ เพราะว่าใครเชือบตามลาม,มาใครเฮียนโกก็โก้ตั้งออนไลน์ใครมาญาตัวคู่สังคมก็เลยใครอยู่ดีศุนไทยใหญ่ศึกษาวิทยาลัยชุมชนไม่ห้องสอนนะอยู่ที่วิทยาลัยชุมชวนวิทยาลัยชุมชนไม่ห้องสอนเหนื่อย <laughs> ไม่ใช่อยู่แล้วพอาเหนื่อยนะ ลำวันนี้เราเหนื่อยเพะค่ะเพว่เื่อนั้นบุ่นเดาวันมือในแด้เดียย้อนผาดยานพี่น้องเขาเขาอ้าว่าอยู่เมืองไต้เมืองไทยอเมริกาอังกฤษญี่ปุน่นเฮียนจอมขา่าไรกูตีค่ะพราะค่ะเพราะเรนั้นบุ่นเดาวันมือในเฮีพี่น้องเขาเขาสืบตามลามคามาตาเชเชเลเฮีพี่น้องเขาทั้งมดทั้งเสียงอยู่ดีกินวันก็เย็นเชื้อสาเีกยกมดีขาเหมอืองชุนข้า